เก้าอี้ ergonomic ที่มียอดขายติด top five Amazon ของอเมริกา วันนี้มีมาให้คนไทยได้นั่งแล้ว บอกเลยว่าเก้าอี้ดูดีเหมาะสมกับรูปร่างของคนไทย นั่นก็คือ Sihoo Doro C สามศูนย์ศูนย์ เฟซลองนั่งมาเกือบ สอง เดือนแล้ว คลิปนี้เฟซมารีวิวให้ดูกันค่ะ เริ่มที่ section แรกกับการดีไซน์ค่ะ เก้าอี้ตัวนี้นี่หน้าตาแบบ ergonomic มากๆ แล้วก็เฟซขอบอกเลยตั้งแต่ตรงนี้ว่าทุกส่วนเขาสามารถปรับได้ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหลังการเลือกความสูงตรงรองคอหรือว่าที่รองข้อมือต่างๆ คือปรับได้เยอะมากจริงๆค่ะ แล้วก็เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเฟซว่าไปจัดโต๊ะคอมหรือว่าอยู่ในมุมไหนก็ตามก็ถือว่าสวยงามเนาะ แล้วก็เรื่องของวัสดุต่างๆ ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้แข็งแรงเลย เพราะว่าด้านในจะเป็นโครงสร้างอลูมิเนียมครอบทับด้วยพลาสติก อย่างเฟซเลือกมาจะเป็นตัวสีดำนะคะ ตัดกับสีเงินที่เป็นสีของอลู ก็ทำให้ตัวโครงสร้างเนี่ยดูแน่นหนาค่ะ และในส่วนของ shape รองหลังต่างๆ ก็จะมีการเข้ากับบริเวณด้านหลังของเรา มีเบาะตัวรอง และตรงบริเวณเบาะที่นั่งของเขานะคะ ไม่ได้มาเป็นแบบทรงเรียบๆ ตรงนี้ก็ช่วยเสริมเรื่องของ ergonomic หรือว่าเรื่องของสุขภาพในการนั่งได้อีกด้วย ขอพาทุกคนมาดูในส่วนของวัสดุที่เขาเลือกใช้บริเวณเบาะแล้วก็ตรงบริเวณด้านหลังนิดนึง เขาเลือกใช้วัสดุ mesh ซึ่งมันคล้ายๆกับไนลอนแล้วก็ทำเป็นตาข่าย ช่วยเรื่องของการระบายอากาศได้ดีมากหากใครนั่งอยู่ในห้องพัดลมนะตัวนี้ถือว่าทำได้ดีกว่าพวกเบาะหนังหรือว่าเบาะผ้าอีก แล้วก็มีเรื่องของขนาดเก้าอี้เฟซว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยสามารถนั่งได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะ ยิ่งผู้ชายตัวใหญ่ๆก็สามารถนั่งได้สบายค่ะ เดี๋ยวเฟซจะขึ้นรูปขนาดให้ดูแล้วกัน แต่ส่วนตัวเฟซก็ค่อนข้างแนะนำสำหรับผู้ชายเอเชียนะ ถ้าเกิดใครกำลังหาเก้าอี้เอาไว้นั่งทำงานอยู่ โดยรวมเนี่ยค่อนข้างจะเข้ากันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณด้านหลังสามารถเลื่อนปรับให้มา support กับหลังหรือว่าคอของเราได้เลย แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าคนตัวใหญ่อยากได้เก้าอี้ ergonomic ตัวนี้รองรับน้ำหนักสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมกันไปเลยนะคะ คนตัวใหญ่สามารถนั่งได้สบายจริงๆ อันนี้เฟซ confirm แล้วก็ตรงบริเวณฐานของเขามันค่อนข้างจะแข็งแรงมากทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจในเก้าอี้ตัวนี้ค่ะ มาในด้านของการปรับต่างๆบ้าง ถ้าเกิดเก้าอี้ ergonomic ไม่สามารถปรับได้เนี่ยเฟซรู้สึกว่ามันคงไม่ใช่สักเท่าไหร่ ในเก้าอี้ตัวนี้เอาตรงส่วนตัวเฟซที่ลองมาหลายๆตัวนะคะ เขาว้าวมากๆ เพราะสามารถปรับได้เยอะสุดๆ เริ่มจากที่รองแขนก่อนละกันนะคะ ที่รองแขนรองรับการปรับได้ถึง ห้า ทิศทางเลย ไม่ว่าจะเป็นขึ้นลง การปรับเอนเข้าหาตัว หรือว่าตรงบริเวณที่รองเนี่ยก็ยังสามารถปรับได้อีก และยังสามารถปรับเอนขึ้นได้ด้วยนะคะ คือถือว่าปรับได้เยอะมาก อันนี้แค่ที่รองแขนนะเนี่ย แต่ว่ากลไกการปรับของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบยกนิดนึง จะไม่มีปุ่มใดๆนะคะ ตรงบริเวณแขนนี้ ซึ่งแรกๆเฟซก็ใช้ไม่เป็นหรอก แต่ว่าเออ มันก็สะดวกดี แต่ว่าเราต้องมานั่งสังเกตขั้นการปรับสักนิดนึง มันจะเป็นแกนแบบแก๊กแก๊กแก๊กขึ้นไป นะคะอันนี้เป็นวิธีปรับตรงบริเวณแขนขอมาแชร์ข้อดีของที่รองแขนอีกสักนิดนึงค่ะตรงนี้ที่รองแขนจะปรับเอนตามกับพนักพิงเผื่อบางคนอยากอ่านหนังสือแบบเอนไปด้วยหรือว่าเล่นมือถือเล่น อาร์ โอ วี อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีส่วนที่รองแขนนี้มันรองรับ support ให้นะคะแต่ว่าข้อสังเกตคือถ้าเกิดใครเอาตัวที่รองแขนนะเข้าไปที่บริเวณใต้โต๊ะเยอะเกินไปแล้วก็เอนหลังเนี่ยตัวแขนอาจจะงัดกับตัวโต๊ะได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตค่ะส่วนพวกการปรับความสูงการปรับเบาะด้านหลังให้เอนได้หรือว่าการปรับเบาะนั่งเนี่ยให้เลื่อนขึ้นเลื่อนออกได้เนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณด้านข้างฝั่งขวามือน้องจะใช้เป็นลูกบิดอันเดียวกันเลยนะคะถ้าเกิดน้องอยู่ในแกนตรงก็จะเป็นการปรับความสูงโดยความสูงเนี่ยสามารถเพิ่มได้อยู่ที่สิบเซนติเมตรหากเราเอนลูกบิดไปด้านหน้านะคะก็จะเป็นการปรับเบาะส่วนเอนไปด้านหลังจะเป็นการทิ้งน้ำหนักไปพนักพิงได้นะคะอันนี้เผื่อใครอยากยืดเหยียดอะไรต่างๆก็คือเอนทิ้งตัวลงไปได้เลยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาขนาดนั้นนะคะส่วนใหญ่เก้าอี้ ergonomic ก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วและอีกหนึ่งจุดที่สามารถปรับได้ก็คือบริเวณพนักพิงด้านหลังนี้เขาสามารถยืดขึ้นด้านบนสำหรับใครที่เป็นคนตัวใหญ่อะไรเงี้ยต้องการจะให้การรองคอหรือว่ารองหลังเข้ากับเอวเราได้พอดีตรงนี้เราสามารถปรับได้นะคะเพราะรู้สึกว่าเออนานๆจะเจอเก้าอี้ ergonomic ที่สามารถปรับได้ขนาดนี้ในราคาไม่เกิน สองหมื่น บาทเนาะส่วนพวกการรองคอก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าโหมันเยอะมากแล้วก็ในเก้าอี้รุ่นนี้นะคะเขามีที่พักขามาให้ด้วยนะทุกคนจะอยู่บริเวณใต้ล่างเราสามารถเลื่อนออกมาแล้วก็ยกขามาพิงได้ใครที่เป็นรองช้ำนะคะไม่อยากให้เท้าเลือดลงไปเลี้ยงเยอะเกินไปอยากยกขามาเหยียดบ้างอันนี้เหมาะมากรวมไปถึงว่าเฟสเอาไว้นอนดูหนังหน้าโต๊ะคอมนะคะก็สามารถใช้ท่านี้เนี่ยในการนอนดูได้เลยอืมก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับการใช้งานของเฟสมาเกือบจะสองเดือนเนาะเชื่อว่าต้องมีหลายๆคนสงสัยว่านั่งนานๆแล้วปวดหลังอยู่ไหมแม้ว่าจะเป็นเก้าอี้เพื่อสุขภาพก็ตามเอาตรงถ้าเกิดคุณนั่งสิบชั่วโมงไม่ลุกไปไหนเลยยังไงมันก็ปวดนะคะตัวนี้ก็ถือว่ามาช่วยได้ในประมาณหนึ่งเท่านั้นหากคุณได้ลุกขยับตัวยืดเหยียดขาบ้างเออมันก็พอช่วยได้นะรวมไปถึงว่างานรับหลังช่วงล่างมันจะมีตัวเบาะที่รองรับได้โอเคพอสมควรค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของตัวปรับเอนพนักพิงหลังหรือว่าตัวปรับระดับความสูงเนี่ยถ้าเกิดเราบิดไม่ได้ตรงกันมันก็เฮ้ยเอาจะพิงหลังกลายเป็นเลื่อนข้างหน้าเฉยเลยอันนี้ต้องใช้ความชำนาญประมาณหนึ่งนะคะแต่ว่าส่วนที่เฟซชอบก็น่าจะเป็นที่ปรับแขนนี่แหละสายเกมเมอร์ก็จะมี setup การวางมือแตกต่างกันไปตรงเนี้ยปรับได้ห้าทิศทางมันเยอะมากๆทุกคนปรับความสูงได้ก็ทำให้การจับเมาส์การพิงคีย์บอร์ดเนี่ยแยกเป็นสัดส่วนดีนะคะก็ประมาณนี้หากใครดูมาถึงตรงนี้อยากจะลงทุนในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ลงทุนในเก้าอี้ตัวนี้ค่ะน้องมีค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่ มื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท และตัวเก้าอี้ยังมีรับประกันให้ด้วย สาม ปีนะ นานๆจะเห็นตัวเก้าอี้มีรับประกันให้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้ถึง สาม ปีเลย เมื่อเทียบกับงานดีไซน์ วัสดุ การใช้งานเป็นประจำ ส่วนตัวเฟซคิดว่าคุ้มค่านะคะ ยังไงเดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดสั่งซื้อของ Sihoo Doro C สามศูนย์ศูนย์ รุ่นนี้ไว้ให้ใต้คลิปนี้ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้เลย หวังว่าจะ enjoy กันแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวหน้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม